ความเคลื่อนไหวในส่วนของเวทีชุมนุมของเครือข่ายกปปส.ในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดเดินหน้าต่อนะคะอย่างเช่นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะยิ่งมีการปักหลักชุมนุมกันเพิ่มวันเพิ่มมากขึ้นอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นวันที่ 4ผู้สื่อข่าวเราบอกค่ะว่ายิ่งมีจำนวนของพี่น้องประชาชนเนี่ยไปร่วมชุมนุมเพิ่มมากขึ้น
ครับ ต้องบอกเลยครับนับตั้งแต่กปปส.หาดใหญ่เขามารวมพลกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เนี่ยร่วมสัปดาห์แล้วครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศเนี่ยคนคึกคักทุกคืนหนาตาขึ้นทุกวันเลยครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับว่ามวลมหาประชาชนเนี่ยมารวมตัวมาฟังแกนนำเนี่ยปราศัย
ค่ะ โอ้โห
ล้นเวทีทุกคืนเลย
ใช่ค่ะว่ากันว่ายิ่งดึกก็ยิ่งเยอะนะคะและที่สำคัญคือหาดใหญ่เราเป็นศูนย์กลางของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะหลายคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เองก็ได้ไปร่วมกับเวทีนี้จากก่อนหน้านี้เนี่ยไปปักหลักกันที่หน้าศาลากลางของจังหวัดสงขลา
ครับ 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 ครับบรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วครับเวทีกปปส.หาดใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มทำกิจกรรมเนี่ยตอนแดดล่มลมตกครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
17:30 น.เป็นต้นไปโดยมีแกนนำมีมวลชนเนี่ยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวทีครับปราศัยแล้วก็รอฟังสัญญาณถ่ายทอดสดจากส่วนกลางครับกปปส.ที่กรุงเทพมหานครนั่นเอง
ใช่ค่ะที่สำคัญมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะว่าใครที่เดินทางไปบริเวณดังกล่าวตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกากว่าๆเป็นต้นไปค่ะถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะบริเวณถนนเพชรเกษมด้านหน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาจะปิดช่องจราจรไปหนึ่งฝั่งก็คือฝั่งขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่นะคะแล้วก็จะเปิดให้รถวิ่งสวนทางได้เพียงฝั่งเดียวก็คือฝั่งขาเข้าเมืองหาดใหญ่
ครับก็เปิดเวทีขนาดมาตรฐานแล้วฮะคุณผู้ชมครับมีกิจกรรมบนเวทีต่อเนื่องแล้วก็มีเต็นท์มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมด้วยครับ
ใช่ค่ะ